สวัสดีค่ะคลาสนี้เรียนอะไรกันคะครูเอมครูเอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูเอมิกาน่ารักมากดูเขาเรียนกันนะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังนะคะ ยกทีมาจากบ้าน
เตรียม เตรียมการสอนแน่นมากค่ะ
เตรียมการสอนแน่นมากโอ้โหมาดูการเรียนการสอนอ่ะคุณ
มาก ค่ะ
นกมาจาก
มาจากแคนาดาค่ะ
แคนาดาโอ้โหอ่ะ
สนุกมากค่ะเพราะว่าคุณครู
เรียนเมื่อวานรอบหนึ่ง
เรียนเมื่อวานรอบหนึ่งแล้วก็
วันนี้รอบสอง
รอบสองแล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครูให้ความรู้แน่นมากค่ะแล้วก็คือด้วยความที่เราจะไปใช้งานที่นู่นเนาะก็เลยเราก็อยากจะเรียนพวก
อืม
size for อะไรครูอเมริกาก็ให้ทุกอย่างให้จริงๆให้หมดเลยทิ้งอะไรให้หมดแล้วก็สอนว่าจะต้องยังไงนู่นนี่นั่นต่างกันยังไง
อ๋อ อ๋อ สอนเรื่องไซส์ขนตายัง
สอนแล้วค่ะทฤษฎีก็แน่นปฏิบัติตอนนี้กำลังแน่นมากค่ะ
อ่า อ๋อ โอ้กำลังแน่นมาก
กำลังแน่นมาก
ก็คือขนตามีกี่ไซส์ ความยาวมีเท่าไหร่ความหนามีเท่าไหร่
ก็คือ ใช่ ใช่แล้วแต่ละอย่างจะมาทำแต่ละทรงว่ายังไง
มันชื่อว่าอะไร ชื่อทรงมันว่าอะไร
ใช่แล้วแต่ละหน้าของคนเหมาะกับทรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตา อ่าตาของคนเหมาะกับทรงไหน โอ้โห แน่นเลยใช่ไหม
แน่นมากแน่นมาก
ใช่ไหม โอเคที่กำลัง
เรามั่นใจมากขึ้นเลยมั่นใจมากเราคิดว่าเราทำได้
อืม คนตาตกทำยังไงแก้ไขยังไง
ใช่ แก้ไขหมดดีมากเลยค่ะ
อ๋อเก่งมาก โอเคมาต่อ ว่าไงคะน้องทราย
สวัสดีค่ะ
ต่ออะไรอยู่คะลูก
กำลังต่อขนตาเส้นต่อเส้นค่ะทบทวนความรู้เมื่อวานแล้วก็
อ๋อ เส้นมันยาวไปไหมลูก หนูชอบไซส์นี้เหรอ
อ๋อ
ฮะ
อันนี้คุณครูจัดให้ค่ะ
อ๋อให้ฝึกต่อเฉยๆแต่คนจริงต้องโดดลงมาอีกนิดนึง
ใช่ให้ฝึกต่อเฉยๆใช่ค่ะ
ต้องไล่ไซส์ใช่ไหมเอาโอเคอันนี้เอายาวลองดู
ฝึกมือฝึกมือ
ฝึกมืออ๋อนี่ฝึกมืออยู่
ใช่
ฝึกมือวางเส้นก่อนอ๋ออัน่นี้ฝึกวางเส้นใช่ไหมคุณเอ็ม
ใช
วางเส้นให้ตรงให้ยึดเกาะให้ได้
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้กำลังฝึกวางเส้นยังไม่ไล่ไซส์ใช่ไหมฝึกวางเส้นก่อนเป็นไงปอเป็นไง ความรู้แน่น
แนวเส้นต้องขนานกันเท่ากันหมดนะคะ แล้วก็ต้องติดทุกเส้นค่ะ
ๆอืม
ก็วันนี้ครูเอมเขาก็จะมีเทคนิคที่
อ๋อจะไล่ระดับ
แตกต่างเหมือนกับบทเรียนก็มีอยู่แล้ว แล้วก็จะเสริมเทคนิคที่เราจะได้เจอมาเยอะขึ้น
อ๋อเยอะ
ไม่ห่วงวิชาค่ะ
ไม่ห่วงวิชา มาจากไหนอะเนี่ย
มาจาก
คนนั้นอะมาจากแคนาดาคนนี้มาจากไหนคะ
สมุทรสาครค่ะ
คนนี้มาจากไหนคะ
นครศรีธรรมราชค่ะ
อ๋อนครศรีธรรมราชโอ้ยมีต่อขนตากันด้วย บินมายังมาคิดดูแถวนั้นที่นั่นไม่มีเรียนกันเหรอลูก
ต้องที่นี่ค่ะ
ตรงที่
มีลูกน้อยเพิ่งคลอดนะคะนั่นก็ยังมาเลยค่ะ
ต้องให้จบ ทุกคอร์ส
ฮะ
ต้องจบทุกคอร์ส
อันนี้กำลังจะคลอดอันนี้คลอดแล้ว
คอร์ส3 เดือน
อันนี้เพิ่งคลอด
มาค่ะมาเอาความรู้
hardcore มาก อันนี้แหละใช่พอเราเจอคนจริงๆมันจะมีความแอ่นเห็นไหมมีความแอ่นของหน้านะคะโอเคไหนดูซิ เป็นไงบ้างคุณเจี๊ยบเป็นไงบ้าง
อ่าดีมากเลยค่ะ
นางมีพ็อปด้วยนะ
มีพ็อปด้วยโอ้นางมีพ็อปด้วย
มีพร็อพด้วยค่ะ
ไปขโมยดอกไม้ที่ไหนมาเป็นพ็อปเนี่ย
ข้างหน้าเลยค่ะ
หน้าบ้านอาจารย์นี่เองอ่ะ อันนี้ขัดวางเส้น
ค่ะ
สำคัญที่สุดเราจะเรียนรู้นะคะขนตาจะไซส์อะไรก็ตามความหนาเท่าไหร่ก็ตามแต่คุณวางขนตาไม่ได้ก็คือจบ ถ้าเราวางขนตาไม่ได้คือจบเลยนะคะ จบเลยนะคะ อันนี้ต้องค่อยๆทีละเส้น ทีละเส้นแล้วก็ค่อยๆวาง ใช้สมาธิได้ทำสมาธิไหม
ใช่ค่ะต้องใจเย็นสมาธิค่ะต้องแบบ
ได้ทำสมาธิต้องใจเย็นๆแหวกเส้นให้เป็น ช้อนข้างล่าง ดันขึ้น นับ 1 2 3 อึด ค่อยวางมันลงไป
นี่เป็นฝึกสมาธิให้ทุก
ฝึก
มัน
คน
สมาธิ
เป็นการฝึก
อืม
ค่ะ
สมาธิอย่างแบบนะ
มือสั่นนะคะมือสั่น
มือสั่นพออาจารย์มาไลฟ์มือสั่นเลย
พออาจารย์มาไลฟ์แล้วเงินมือสั่นเลยนักเรียนอะไรยังไงเนี่ย
ตื่นเต้น
ครูเอ็มมีอะไรอธิบายในกันอันนี้ให้นักเรียนอีกเรียนให้เรียนอธิบาย คนทางบ้านเข้าใจด้วยมาอาจารย์จะ พูด
การต่อขนตานะคะ ในหลักที่สำหรับครูเอมจะให้ความสำคัญที่สุดเลยคือการที่
present ไป คนทำก็ทำไป
ลูกค้าจะต้องสามารถต่อกับเราได้ตลอดโดยที่ขนตาจริงไม่พังไม่เสียนะคะ ดังนั้นนะคะการคำนวณน้ำหนักของขนตาปลอมที่จะต่อให้ลูกค้าคือสำคัญมากนะคะ เราจะไม่หยิบ จำนวนขนตาปลอมเกินขนาดของขนตาจริงลูกค้า เพราะบางเคสขนตาอ่อนแอขนตาอ่อนแอคือ
แต่ ไปทำเป็นก้อน
ขนตาอ่อนแอคือบางมากนะคะ อย่าง volume จะไม่สามารถหยิบได้เกิน4เส้นค่ะ นะคะ ส่วนขนตา มาตรฐานหรือแข็งแรงเราก็จะหยิบได้6เส้น คือตรงนี้หลักสำคัญเป็นการคำนวณเส้น อย่างเช่น ถ้าเราใช้ขนตามาตรฐาน 0.07 นะ คะ เวลาที่เราหยิบ2เส้น มันจะเท่ากับน้ำหนัก 0.10 นะคะ อันนี้เราต่อได้เฉพาะคนที่ขนตา ไม่หนาขนตาไม่บาง ไม่บางไม่อ่อนแอเราต่อได้ แต่ถ้าเราหยิบ4เส้นเท่ากับขนตา 0.10 นะคะ อันนี้ต่อได้สำหรับคน ขนตาปกติ คือเขาขนตาเขาไม่บางไม่เส้นเล็กนะคะ หลักสูตรที่สอนนักเรียนนะคือให้นักเรียนหยิบแค่3เส้น 4 เส้นและ 6 เส้นเท่านั้นนะคะ ให้พิจารณา 6 เส้นเนี่ยถ้าขนแต่ 6 เส้นนะคือน้อยมากที่จะหยิบได้นะคะ
อันนี้วอลลุ่มก็คือเราหยิบขนตาเอามาเป็นกระจุกนั่นแหละเอาให้พูดภาษาง่ายๆ
จับช่อขนตา
คือมารวมกันเป็นจับช่อ
จับช่อ จับช่อ
เดี๋ยวจับช่อบางคนก็งงจับช่อ ถ้าเป็นช่างฟังรู้เรื่อง ถ้าเป็นคนชาวบ้านก็บอกจับมันมัดรวมกันนั่นแหละค่ะเอามันเป็นกระจุกนั่นแหละ
volume คือการหยิบขนตาหลายๆเส้น
มารวมกัน
มาต่อขนตาลูกค้า 1เส้น
หนึ่งเส้น ถูก
หลายเส้นต่อขนตาจริง1เส้นค่ะ
เพราะฉะนั้นขนตาปลอมที่เป็นเจ็ด เป็น3เส้น5เส้น7เส้น มาต่อเส้นหนึ่งจะต้องบางกว่าขนตาจริงเยอะมาก นะคะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นกระจุกไม่ได้ มันจะเป็นวอลลุ่มไม่ได้
ใช่
มันจะเกิดเป็นช่อไม่ได้
แต่อันนี้จะสอนนักเรียนนะคะ นอกจาก ขนตา 0.07 แล้วนะ ก็ยังจะสอนให้จับขนตา 0.05 และ 0.03 ค่ะ เพิ่มเติมขึ้นอีกด้วยนะคะสำหรับคอร์สนี้นะคะเพราะเป็นขนตาที่มันไซส์เล็ก
เก่งมาก ถ้าจับช่อสดได้มันจะสวย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นช่อสำเร็จมันก็ง่าย แต่มันค่อนข้างแข็ง
อันนี้วันนี้ทุกคนจะสามารถจับช่อได้นะคะวันนี้สำหรับวันนี้นะ
วันนี้บ่าย 3แล้วนะคะ จะจับช่อไม่ได้ไหม
ไม่อันนี้ให้ทบทวน ทบทวนเฉยๆ
แต่จับได้จับบ่อยๆค่ะ งานพวกนี้ต้องจับบ่อยๆต้องฝึกบ่อยๆมันไม่ใช่จะฝึกแบบพอเราได้เทคนิคครูบอกแล้วเนี่ยเราอยู่บ้านเราต้องหัดจับไหมคะ หัดไหม
หัด
กลับไปบ้านต้องหัดเหมือนคิ้วไหมลูกเหมือนไหม
เหมือน
เจ้าทรายเห็นบ้านกลับบ้านเราต้องไปฝึกใช่ไหมลูกไปนั่งเกาไปนั่งฝึกไล่ shading สี
เพราะนี่บอกไปแล้วอ่ะ
เลี้ยงลูกไปเกาไปไอ้นี่ไป
เนี่ยดูคิ้วเขาสวยมากอันนี้ที่โรงเรียนสักให้นะคะคิ้วสวยมาก
ครูบอกว่าทฤษฎีสำคัญไหม ทฤษฎีสำคัญไหม
ทฤษฎีสำคัญ
สำคัญมากทฤษฎีเนี่ย
ส่วนการฝึกเนี่ยยังไงครูบอกว่า
ที่บ้าน
ฝึกที่บ้าน โยงว่างนั่งฝึกทฤษฎีให้รู้ตั้งเข็มยังไม่ใช่ตั้งเข็มมันไปสักคิ้วแล้วอาจารย์
เรียนทฤษฎีไปค่ะแล้วไปฝึกต่อที่บ้านค่ะ
โอ้ย ตั้ง tweezer ยังไงจับ tweezer ยังไง แหวกขนตายังไงอย่างนี้นะคะใครสนใจเรียนนะคะเราเรียนตั้งแต่ตัวต่อตัว1ต่อ1จนถึงเนี่ยแหละค่ะขนตาได้ไม่เกิน4คนต่อครู1คนนะคะ ครู1คนจะสอนนักเรียนได้ไม่เกิน4คนมันจะไม่ทั่วถึงค่ะเพราะ4คนเขาจับคู่กันไงคะ2คน4คนจับคู่กันได้นะคะเวลาเขาต่อขนตากันจริงๆนะคะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะใครสนใจนะคะจะนะคะเรียนต่อขนตาก็ทักเข้ามาได้นะคะทางโรงเรียนเรา inbox ถามอาจารย์ได้ค่ะนะคะ inbox มาได้เลยนั่งสอนกันอย่างนี้เลยนะคะ ที่โรงเรียนของเรานะคะมีทั้งสาขาอุดรธานีแล้วก็กทมหรือเมืองทองธานีนี่แหละค่ะอุดรธานีก็ครูเปาก็สอนได้นะคะครูเปาเก่งสอนขนตาได้นะคะสอนแว็กกำจัดขนได้ขัดหน้านวดหน้าได้สักคิ้วได้ ครูเปาสอนได้แทบทุกอย่างยกเว้นสักลายมือกับ สักตัวครูเปาไม่ได้สอน อย่างอื่นสอนได้หมดค่ะสักลายมือเป็นครูเป็นอาจารย์ตุ๊กนะคะที่อุดรนะคะ ส่วนคิ้วขัดหน้านวดหน้าต่อขนตาครูเปาจัดให้ได้เลยนะคะใครสนใจก็ทักนะคะทักทายเข้ามาได้ค่ะทักถามเข้ามาได้นะคะอยากเรียนนะคะต่อขนตาวันละ 5,900 บาท2วัน 10,000 บาทกับครูเอ็มมีที่นี่มีสอนครูเอ็ม สักครูเอ็มสอนอะไรอีกสักหัวล้านโอ้คนนี้เก่งเรื่องสักหัวล้านนะคะสักหัวล้านสักหัวแบบ
สักไรผม
สักไรพงไรผมค่อยหัวล้านหัวอะไรก็ว่ากันไปมีปัญหาเรื่องไรผมหรือหัวล้านหัวบางผมบางครูเอ็มสอนครูเอ็มจะสอนเรื่องหัวล้านผมบางแล้วก็ต่อขนตาเป็นหลักๆเลยนะคะของครูเอ็มนะมันจะเป็นเช่นนั้นนะคะ สอนนั่งสอนกันอย่างนี้เมื่อคืนเขาสอนตี 4ถึงกี่ทุ่ม กี่ทุ่มคะเมื่อคืนเนี้ยอาจารย์ขึ้นไปนอนก่อนไปไหว้พระก่อน4 ทุ่ม เขาอยู่กันยัน4 ทุ่มนะคะจริงๆแล้วเขาสอน9 โมงเช้าถึง4-5 โมงเย็นเขาไล่หนีแล้วที่นี่อยู่กัน3-4 ทุ่ม อยู่กันไปค่ะไม่เกินเที่ยงคืนก็อยู่กันไปนะคะที่ห้องนี้เรียนกันอย่างนี้เลยนะคะ
ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องกลับ
นี่
ครูก็ไม่ได้กลับบ้านเลย
ครูก็ไม่ได้กลับนะจ๊ะครูก็นั่งห้องเลย
ทำไม่ได้ก็ไม่ได้กลับนะคะครูก็ไม่ได้กลับเหมือนกันนะคะใครสนใจเรียนก็ทักเข้ามาได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูเอ็มสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ